คุณไป อันเนี้ยผมคิดดูนะเฮ้ย Live ขายของอ่ะ
อืม
F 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 เนี่ยเออตายแล้ว อันนี้ข้างหลังเป็นเลขเนี่ยโอ้ยกี่ล้านเนี่ยเอาเฮ้ย
อืมอืม
ยอดจริงเปล่า
อืม
ซื้อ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 จริงหรือเปล่า เดี๋ยวจริงๆแล้วซื้อ
ครับ
ซื้อเป็นเงินเป็นเงินที่ซื้อ
อืม
แต่ไม่ได้มีการส่ง
ซื้อเป็นลมหรือเปล่าเออไม่มีการส่งของสินค้าส่งก็ส่งลม
แต่ว่ามีแต่มีเงิน เออมันมีเนี่ยมีการฟอกที่เขาว่าเนี่ยเขาว่าไงล่ะนะ
อืม ครับ
อ่าเวลาเขาว่าไงล่ะที่เวลารายการของเนี่ยเราไม่ได้ระบุคนนะ
ก็เหมือนกัน ก็เหมือนกันว่าเวลาที่คน Live ขายของนี่ยกตัวอย่างนะคุณผู้ฟังไม่ได้ไม่ได้ระบุคนแบบที่อาจารย์บอกนะ
อ่า ไม่ได้ระบุคนไม่ได้ระบุคน
มีระบบที่อยู่ดีกดเข้าไปบอกว่า ซี เอฟ สั่งของแล้วก็มีการโอนเงินจากไลน์เนี่ยเข้าสู่บัญชีจริงแต่ว่าเนื่องจากว่าเจ้าขององค์กรเนี่ยมันใหญ่ไปจนถึงมันเข้าสู่ระบบ
อ่า อ่า อ่า
fulfillment จนสู่ระบบ logistics ก็ส่งของมี tracking number จริงแต่ก็คือส่งลมอ่ะคือมันไม่มีของจริงๆอ่ะแต่ก็สามารถ
อ่าฮะอ่าฮะ ก็คือของไม่สดคือแสดงว่า อ่าเชิญคือแสดงว่าคนที่เป็นคนขายเนี่ยเป็นคนฟอกหรือรับอยู่ในกระบวนการฟอกใช่ไหม
ครับ ก็เจ้าของเจ้าของคนส่งสินค้าตั้งแต่ทั้งหมดเลยคนรับเงินทุกอย่างเลย
ก็คือก็คือ
ส่วนคนขายอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์
ไม่ไม่ก็คือเจ้าของสินค้าสิ
ครับครับเจ้าของสินค้าใช่เจ้าของสินค้า
ไอ้พวกเค โอ แอลแต่เค โอ แอล โดนด้วยนะถ้ารู้ถ้าเค
ครับถ้าถ้าเกี่ยวข้อง
โอ แอล โดนด้วยรู้ด้วย
เค โอ แอล โดนแน่นอนใช่
ก็คือสมมติว่าฟิวฟอก
ครับ
นะแล้วก็ฟิลเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ A ฟิลก็ไปจ้าง
ครับ
เค โอ แอล และเค
ครับ
โอ แอล ซื้อนะคะ F นะคะอะไรพวกเนี้ยนะ
ครับ
แต่ฟิลไม่ได้ส่งจริงหรอก
อืม
แต่ฟิลก็จะมี
ฟิล ซี เอฟฟิล ซี เอฟ จริงด้วยฟิลมีทีม ซี เอฟ
อ่าก็คือพูดง่ายๆฟิลเป็นเจ้าของสินค้าซึ่งฟอก
ครับอืม
สองฟิลจะมีขบวนการส่งเงินมาด้วยเพื่อเอาเงิน
ครับ
เอาเนี่ยมาฟอก
เอาเงินเอาเงินทำมาฟอกใช่
โอ้โห ไอ้ที่ยอดขึ้นเนี่ยแต่ว่าไอ้จ่ายแพลตฟอร์มก็ต้องจ่ายไปนะแต่เขาก็ต้องการเขาก็ต้องการให้เงินที่เขาไปซื้อของเนี่ยจากเป็นเงินเทาเนี่ยกลายเป็นเงินจริง
อืม ครับ อืม กลายมาเป็นเงินขาวอ่าถูกต้อง
แต่ว่าของเนี่ยก็ไม่ต้องขายหรอกแต่ว่าก็จะจ่ายภาษีนะจ่ายภาษีเพราะว่ามีมีมี tracking
ครับ ครับ ก็อาจจะมีหลักฐานการส่งอะมีแบบบิลว่ามีการส่งสินค้านั่นนี่นี่นี่จริงใช่มีทุกอย่างจริง
อ่ามี tracking tracking อ่ามียอดเงินเข้ามาจริง
ถ้าส่งจริงถูกต้องมีเงินเข้ามาจริงๆมีหลักฐานการส่งสินค้าจริงแต่ว่ามันอาจจะแทบไม่มีสินค้าอยู่เลย
เอาไปกู้แบงค์ได้ด้วยขายดี
ใช่ถูกต้องเพราะมีมีมีพีโอมีทุกอย่าง
เอาไปกู้แบงค์ได้ด้วย เอ
ใช่
อ อ่ะถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมเนี่ยซึ่งขายแข่งกับฟิลผมเจ๊งเลยนะ
ครับ